พี่น้อง พาเบิ่งมันงาม ใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดฮอร์โมน ท่วมหัว ท่วมหัว ใบปลิวเวอะวะเวอะวะอยู่ ท่วมหัวแล้วพี่น้อง ไฮ่นี่ก็ 20 ไร่จ้ะ 20 ไร่ที่ปลูกรอบแรก ปลูกรอบแรก 20 ไร่ละ ก็เกิดดีอยู่ บัดนี้มาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วก็มาฉีดฮอร์โมน กำลังงาม ลมพัดใบปลิวเวอะวะเวอะวะ งามงามพี่น้อง เก็บภาพสวยๆ ให้พี่ AI ให้พี่มาร์คเบิ่ง ชอบบ่ ลูกทุ่ง วิถีชาวบ้าน ชาวไร่ชาวนา หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ฝน หน้าสู้แดดจ้ะ วิถีชาวบ้าน เกษตรกรผสมผสาน เฮ็ดทุกอย่างจ้ะ ปลูกมัน ปลูกอ้อย ปลูกข้าว ทำทุกอย่าง เกษตร เกษตรพอเพียง เหลือกินก็ขายพี่น้อง อยู่บ้านสวนก็มีซุอย่าง เครื่องแกง ตะไคร้ ข่า บักหุ่ง ทุกอย่าง พอเก็บกิน สวนครัวรั้วกินได้ อยู่บ้านสวน ขึ้นมาโคกก็มีแต่มันแต่อ้อยล่ะพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิป